ต่อไปเป็นวิธีการจับคู่ ให้เครื่องควบคุมเนี่ย ไปบังคับตัว Reciver โดยการจับคู่ระหว่าง Controller กับ Reciver ให้ตรงกัน วิธีทำก็คือกดที่ Set Serve นะครับ แล้วก็ไปที่เมนูของคำว่า Device นะครับ แล้วกด Device อีกครั้ง นะครับ อันนี้มันมีการจับคู่หมายเลขมันก็จะเห็นอยู่โดยบลูทูธ สมมุติเราจะจับคู่โดย Wi-Fi เราก็ disconnect ก่อน กด disconnect แล้วกดโอเคก่อนแล้ว disconnect เพื่อบอก disconnect นะฮะ การจับคู่เราจะต้องเปิด Reciver ไว้ตลอดนะครับ เพื่อให้มันจับให้มัน เครื่องมันทำงานเราจึงจะจับคู่กันได้ สมมุติว่าผมจะจับคู่โดยวิธี Wi-Fi ผมก็ติ๊กตรงนี้นะฮะ ตรงคำว่า method แล้วเลือก Wi-Fi เห็นไหมฮะ แล้วกด connect นะครับ ที่มันมีการ connect ระหว่างตัวนี้ผ่านตัวอื่นอยู่ ผมใช้เป็น 1657 ตัวนี้โอเคไหมก็กด ถ้าเกิดว่าเรานั่นก็กดโอเคไปเลย มันก็จะ connect กันอยู่ ครับ ตัวนี้ connect ผ่าน Wi-Fi นะฮะ เครื่อง 162 73754 นะครับ ถ้าจะ connect โดย Bluetooth เราก็ disconnect ก่อน แล้วก็กดเป็น Bluetooth กด connect แล้วเลือก 754 แล้วกด yes 1632754 เนี่ยก็คือหมายเลขเครื่องของตัว Reciver นะครับ ตอนนี้ connect เรียบโดย Bluetooth เรียบร้อยแล้ว นี่วิธี connect โดย Bluetooth นะครับ แล้ว Wi-Fi แล้วก็มี connect อีกวิธีก็คือเอาเครื่องไปแตะ ตัว Reciver นะฮะ เราจะมีตัวเครื่องหมาย NFC อยู่แล้วก็แตะเลยก็ได้นะครับ มันก็จะทำให้เราเอง นะครับ วิธี จับคู่ Controller กับ Reciver ก็มีแค่นี้ครับ